สวัสดีครับ ผม MrJodoi นะครับ หรืออาจารย์ดอยนั่นเอง วันนี้นะครับจะมาแนะนำโปรแกรม GNS สาม ให้ฟังอีกทีนึงนะครับ ตัวโปรแกรม GNS สาม นะครับเป็นซอฟต์แวร์นะครับ หรือแอปพลิเคชันที่ฟรีนะครับ ตัวนี้ผมใช้สอนในหลักสูตร ซี ซี เอ็น เอ แล้วก็ CompTIA Security Plus เพราะว่าผมชอบเพราะว่ามันสามารถลิงก์กับข้างนอกได้ อ่ะตามภาพนี้นะครับ ผมก็จะมีเราเตอร์สองตัวนะครับแล้ว client สามเครื่องก็ลิงก์ไปข้างนอกผ่าน cloud ด้วย VMware นะครับ โดยข้างนอกเนี่ยจะมี Windows ก็มี Linux อ่าผมจะมา demo ว่าประโยชน์คืออะไรนะครับ อย่างตัวเราเตอร์ตัวนี้เนี่ย อ่าผมเข้าคอนโซลนี่คือคอนโซลถ้าใครเข้าเป็นเราเตอร์ Cisco เนี่ยนะครับเนี่ยเป็นเราเตอร์ Cisco นะครับ เราจะให้ดู service ต่างๆ Contain Host Open Port นะครับ นะครับ อันนี้คือ service ของตัวเราเตอร์ตัวนี้นะครับ อ่าก็ผมก็มี Linux Linux เนี่ยผมใช้ PuTTY ข้างนอกเนี่ยผมมี Linux Linux ที่เป็นตัว VMware นะครับ CentOS จุดเจ็ด อยู่ใน VMware นะครับ ผมก็ใช้ PuTTY Remote เข้าไป ให้ดู นะครับ Secure Shell นะครับ วิธีการติดตั้งตัว GNS สาม นะครับ มีอยู่ใน YouTube นะครับ ผมมีวิธีการติดตั้งให้แล้ว อันนี้การรีโมทนะ นะครับ ก็ต้องสวิตช์ไปเป็นแอดมินอีกทีหนึ่งพวกนี้ผมมีสอนในหลักสูตร ซี ซี เอ็น เอ ก็ในตัว CompTIA Security Plus ด้วยนะครับ ที่โจดอยก็เป็นสถาบัน training นะครับ training นะครับอ่าตามภาพนี้ให้จำลองว่ามี Office Office หนึ่งมีก็ได้สองตัว มี client เต็มไปหมดเลยนะครับ มี Linux Server หนึ่งตัว มี Windows นะครับเนี่ย Windows จะเป็นเบอร์ สองจุดสองศูนย์ พวก network ทุกคนต้องพอรู้เบื้องต้นนะครับ ว่ามันคืออะไรเนี่ย ผมมีการลิงก์ VMnet แปด เนี่ยครับ มีการเซต ไอ พี แบบแบบ manual ไว้ นี่คือแบบ manual นะครับ แบบ manual นะ สองจุดสองศูนย์ นะครับ แต่ถ้าต้องการ ดี เอช ซี พี เช่นตัว Client ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ พี ซี สาม เนี่ยนะครับ พี สาม อันนี้ อาร์ สอง ผม test ping ดูนะครับเนี่ย พี ซี สาม ผมขอ ไอ พี นะครับ ไอ พี ดี เอช ซี พี อ่ะ แบบนี้มันจะเห็นนะครับ step รับ ไอ พี มานะครับ ดี ดี โอ อาร์ เอ นะถ้าโชว์ ไอ พี พวกนี้มีสอนในหลักสูตร CompTIA Security Plus ทั้งหมดนะครับอ่ะผมให้ดูว่า ผม monitor Network นะครับ อาร์ หนึ่ง นะนี่นะ นะครับ ผมจะเอา อาร์ สอง สมมติ อาร์ สอง เนี่ย ping ไป นะครับ ping ไปที่ตัว นี่ นะครับ ping แบบใส่ packet ได้เยอะนะ อันนี้คือผมใช้กราฟจับเพื่อดู traffic นะครับเป้าหมายคือ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดสอง จุดสองห้าสี่ ก็คือตัวตัว อาร์ หนึ่ง นั่นเอง ผมคิดว่าผม ping สัก สองพัน ครั้ง packet default หนึ่งร้อย เอา packet สัก สักหมื่นเลย ให้มันแบบขึ้นเยอะๆหน่อยนะครับ อันนี้คือ ลองเล่นดู อันนี้จะให้ดูเห็นประโยชน์ว่าเราสามารถใช้ตัวมอนิเตอร์นะครับ ดู traffic นะครับได้ อันนี้โปรโตคอล เอส เอ็น เอ็ม พี ใช้ ยู ดี พี หนึ่งหกหนึ่ง พวกนี้ไม่สอนหมดนะครับ การเก็บ logging นะครับ logging คือ ยู ดี พี ห้าหนึ่งสี่ อันนี้มีการเก็บ logging ผมใช้ตัว Kivy นะเก็บ logging นะ นะครับ logging สมมติผมทดลอง เรื่องการ shutdown no shutdown ให้ดูว่าอะไรที่เกิดขึ้นที่ตัว อาร์ หนึ่ง เนี่ยก็จะมาโผล่ได้ที่ นะครับ นะครับ อันนี้คือ logging เนี่ยผม no shutdown ผม shutdown ที่ตัว เอฟ ศูนย์ ทับหนึ่ง ของตัว อาร์ หนึ่ง นะครับเนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ shutdown no shutdown อ่ะ นะครับ เหตุการณ์นี้มันจะบอกว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ มี up ขึ้นมานะนี่คือเราสามารถใช้แอปพลิเคชัน นะครับนี่เก็บ logging นะครับจับกราฟนะครับกราฟมี traffic ขึ้นแล้วแม้กระทั่ง Wireshark Wireshark Monitor นะครับ มีการ ping ไอ ซี เอ็ม พี ขึ้นมา Wireshark เนี่ยสามารถดู นะครับโปรโตคอลต่างๆได้ สมมติผมอยากดูตัว เอส เอ็น เอ็ม พี นะ นะครับ นี่ เอส เอ็น เอ็ม พี ที่ผมใช้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน สอง ซี นะครับเวอร์ชัน สอง ซี นะ นะครับเห็นป่ะ ค่า community โดนขโมยได้อะไรก็ตามที่ไม่มี encryption ขโมยได้นะครับ นี่คือประโยชน์ของการใช้โปรแกรม จี เอ็น เอส สาม ในการสอนเราสามารถใช้แอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับเยอะแยะไปหมดเลย นะครับวันนี้ก็ demo เรื่อง อใช้แอปพลิเคชันผ่าน จี เอ็น เอส สาม นะครับ ลิงก์กับ VMware อ่ะผมเล่นสแกนพอร์ตให้ดูนิดนึงแล้วกันเอา Nmap Nmap แบบโหมดกราฟิกแล้วกันนะ นะครับเอา Nmap สแกน Linux แล้วกันจะได้สแกนง่ายๆอ่าของผมเนี่ยมี Linux ตัวนี้ ผมอยากรู้ว่าช่องโหว่มีอะไรบ้าง ผมก็สแกนเลยนะครับเป้าหมายคือ สองจุดสองศูนย์หนึ่ง Linux ผมนะ นะครับ สมมติผมสแกนแบบ ที ซี พี ทั้งหมดเลยนะ Intent Scan ที ซี พี Port นะครับ สแกนให้ดู นะครับ ผมจะดูว่าแอปพลิเคชันตัวนี้มันสามารถใช้ได้เยอะมาก รวมถึงใครอยากติดตั้งตัว FortiGate อะไรผมมีวิธีการติดตั้งให้หมดแล้วนะครับ นะครับรวมถึง Ubuntu Linux อะไรก็มีให้หมดทุกอย่างเลย นะครับอ่านี้สแกน Nmap ไปดู นะครับนี่สแกนใช้ Nmap Network Mapper นะครับ ผมใช้ดูว่าถึงแม้ Secure Shell ผมจะเปลี่ยนพอร์ตก็ยังสามารถสแกนเจอนะนะครับด้วย Nmap สแกนเจอนะ ห้าหกแปดเก้า สแกนเจอนะครับ โอเค วันนี้ demo เรื่องการใช้ GNS สาม แบบไวๆนะครับ ทุกคนสามารถไปแยกดูวิดีโอแต่ละตัวได้นะครับ ทั้งใน Udemy ของผม ทั้งในตัว YouTube Channel นะครับ หรือถ้าอยากเป็นจริงๆ อยากเข้าใจในจริงๆ มาเจอผมที่สถาบันโจดอย โจดอย Training Center นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ